อากาศร้อนๆแบบนี้ tripgether ขอพาทุกคนไปเปิดวาร์ปร้านอาหารและคาเฟ่บนเกาะล้าน ที่เราคัดมาแล้วทั้งร้านเด็ดร้านดังและร้านเปิดใหม่ ให้สาย cafe hopper ได้ไปตามรอยถ่ายรูปสวยๆกัน ใครมีแผนจะมาเที่ยวเกาะล้าน บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ชลอคาเฟ่ คาเฟ่สุด cute ใจกลางเกาะล้าน ตกแต่งในสไตล์มินิมอล มีบริการเครื่องดื่มและเบเกอรี่ homemade ทำเองสดใหม่ ไฮไลท์คือมีกาแฟดริปที่ทางร้านคั่วกาแฟเองด้วย และในช่วงเย็นที่นี่จะเปลี่ยนจากคาเฟ่สุด cute เป็นบาร์สุดชิล Mong_Doo_Sea บาร์ลับริมชายหาดบนเกาะล้าน เด็ดเรื่องบรรยากาศบนชายหาดริมทะเล ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว ที่นั่งเป็นโต๊ะเก้าอี้ไม้ มีทั้งชุดเล็กและ beanbag เรียงรายเต็มขอบชายทะเลตามสไตล์ beach bar Sea Space ร้านอาหารและคาเฟ่ชื่อดังริมทะเลเกาะล้าน ตั้งอยู่บนริมหาดส่วนตัว มีทั้งโซน indoor ในห้องแอร์ และโซน outdoor รับลมชมวิวทะเล มีมุมถ่ายรูปกับชิงช้าสไตล์บาหลีริมทะเลสุดปัง ถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่มาเกาะล้านแล้วต้องแวะ มหารักคาเฟ่ คาเฟ่สุดชิคที่มาพร้อมกับวิวทะเลสวยสุดปัง ตัวร้านมีทั้งหมด 2 ชั้น แบ่งออกเป็นโซน indoor และ outdoor ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สีเข้ม สลับกับบานหน้าต่างกระจกที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างชัดเจน ครัวระเบียงรัก ร้านอาหารทะเลวิวสวยขวัญใจของชาวเกาะ โดดเด่นด้วยรสชาติที่เข้มข้น วัตถุดิบสดใหม่ ตัวร้านมีทั้งโซน indoor ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ และโซน outdoor ที่เป็นที่นั่งรับลมชมวิวทะเลด้านนอก ใครมาลองชิมแล้วต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอน Myth_Koh_Larn_Resort_Bar_And_Bistro อีกหนึ่งบาร์ลับสุด cool ของเกาะล้าน มาในคอนเซปต์ The Place of Secret ตกแต่งสไตล์บาหลีที่ผสมผสานความทันสมัยได้อย่างลงตัว และมีเสน่ห์น่าดึงดูด บอกเลยว่าสวยจนต้องหยิบมือถือขึ้นมาอัพสตอรี่ Pause Bar บาร์บรรยากาศชิล ตกแต่งมาในสไตล์ modern loft และไฟนีออนเก๋ๆ ที่นี่มีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มหลากหลาย แถมยังมีดนตรีสด เล่นเพลงเพราะๆให้ฟังตลอดคืน ใครมองหาที่ hang out ยามค่ำคืนบนเกาะล้าน ปักหมุด Pause Bar ไว้เลย รินรักคาเฟ่ คาเฟ่เรือนกระจกที่อยู่ภายในที่พักสวยๆ อย่างบ้านรินรักเกาะล้าน เป็นคาเฟ่ที่ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลสีขาว โดยผสมผสานกลิ่นอายความเป็นบาหลีไว้อย่างลงตัว มาพร้อมกับมุมถ่ายรูป มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มาปิดท้ายกันที่ Xanadu Dinner ร้านอาหารริมชายหาดของที่พัก Xanadu Beach Resort ตั้งอยู่บนชายหาดส่วนตัวสุด p r i v a t เรียกว่ามารับประทานอาหารที่นี่ได้กินทั้งของอร่อย และได้ชมวิวทะเลสวยๆ ที่ใครได้เห็นแล้วต้องประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าอิ่มท้องแถมได้ชมวิวทะเลสวยๆกันแบบจุใจกันเลยนะคะ เพื่อนๆถูกใจที่ไหนก็สามารถปักหมุดไปตามรอยกันได้ที่เกาะล้านเลย และสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวหรือไปกินของอร่อยกันที่ไหนต่อ ก็อย่าลืมกดติดตาม tripgether กันไว้ด้วยนะ